เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับในการลงทุนเหรียญต้นน้ำนะครับในกระดาน XT.com และกระดานอื่นๆ ทำไมส่วนตัวผมแล้วผมต้องซื้อหลายกระเป๋านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูด้วยกันว่าข้อได้เปรียบความไม่เหมือนกันหรือราคาไม่เหมือนกันในแต่ละกระดาน มีจุดดีและจุดบอดไปด้วยในตัวเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon และ Amazing Moon Story นะครับเนื่องจากวันนี้เราก็ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกระดาน XT.com ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา นะครับ กระดานนี้นะครับหลายคนก็เข้ามาแอนตี้นะคือใต้โพสต์นะครับเข้ามาแอนตี้ในช่องผมว่าค่าธรรมเนียมมันแพงเกินนะครับคุณไป หลอกมือใหม่หรือเปล่า ในการลงทุนผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้หลอกแต่ผมไม่บอกเคล็ดลับของคุณกับคุณเท่านั้นเองในคลิปแรกๆนะครับเพราะว่าต้องปล่อยให้คุณโพสต์ออกมาก่อนนะครับเราจะเห็น ลิ้นไก่นะครับลิ้นไก่ นะตรงนี้นะครับ ฉะนั้นการลงทุนเหรียญต้นน้ำจริงๆเนี่ย ผมต้องย้ำนะครับว่ามันเป็นการลงทุนที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก นะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องทำการบ้านเยอะๆนะครับ โจทย์ของการลงทุนเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าคุณมีเงิน อยู่จำกัด สมมุติมีแค่ล้านเดียว นะครับเอา ผมตีไว้สัก100,000แล้วกันนะครับ แต่คุณจะข้ามไปลงทุนพวกเหรียญแอลคอยแล้วที่มีอุปทานน้อยแล้ว คุณต้องใช้เงินเยอะมากๆคุณถึงจะได้เงินเป็น10 ล้านใช่ไหม แต่เหรียญต้นน้ำมันมีวิธี นะครับซึ่งวิธีการเนี่ยคุณต้องไปรับชมในคลิปนี้นะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่ามันเป็นวิธีการผสมผสานนะครับเหมือนคุณอยากกินสเต็กคุณต้องผสมทั้งเค็มทั้งหวานทั้งเปรี้ยวใช่ไหมลงไปใน ตัว ของเมนูของคุณนะครับเมนูต้องกินหวานกินเปรี้ยวกินอะไรพวกนี้นะครับก็เหมือนกับคุณจะเทรดสั้นเทรด ยาวนะครับเทรดสั้นเทรดยาวหรือว่า เก็บแบบโฮไว้ ฉะนั้นหัวใจในแต่ละกระดานเนี่ยไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคุณมีเงินก้อนหนึ่งนัก100,000เนี่ย ฉะนั้นคุณอย่าลงทุนอะไรไปเรื่อยเปื่อย นะครับ คุณอย่าลงทุนอะไรไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าถ้าเกิดคุณลงทุนไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย เงินมันจะกลับมาช้า ฉะนั้นคุณต้องศึกษาเหรียญแต่ละเหรียญให้ดี แล้วค่อยๆลงทุนกับมัน คุณบอกอุ้ยลงทุนเหรียญต้นน้ำง่ายๆนะครับ เหรียญนู้นเหรียญนี้เหรียญนี้หยอดไป10 ดอลลาร์นะครับ แล้วคุณกว่าจะได้ เงินกลับมาอีก10 ล้านน่ะ ใช้เวลาอาจจะค่อมปีนะ หมายถึงตอนที่ สภาวะเศรษฐกิจมันดีแล้วอะนะครับ หรือมันคริปโตมันกลับมาแล้วอะ อาจจะใช้เวลาเป็นปี2ปีนะ คุณกว่าจะได้เงินกลับมา ฉะนั้น มันมีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับ ที่เราไม่ขอพูดคลิปนี้แล้วกัน นะครับ ที่มันมีความเสี่ยงหลายอย่าง โปรเจกต์ต้นน้ำอะไรมันก็ อาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะ เหรียญในแต่ละเหรียญคุณก็ต้องกระจายความเสี่ยง แต่กระจายความเสี่ยงมันก็ส่วนหนึ่งนะครับ มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ อาจจะรับได้ แต่เหตุผลของผมเนี่ย การกระจายความเสี่ยงก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะเพิ่ม เขาเรียกว่า ลดแห่งความมั่งคั่งตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญต้นน้ำเนี่ยนะครับ มันจะต้องวางแผนให้ดี นะครับ ว่าคุณจะต้องลงทุนในเหรียญไหน ใช้การศึกษา ในแต่ละเหรียญของคุณว่าโปรเจกต์นี้ดีไหม มีใครเป็น backup นะครับ บางเหรียญอาจจะกาวก็ได้ แต่ว่า มันมียุทธศาสตร์ทางด้านการตลาดที่ดี มันก็จะสามารถทำให้คุณ รวยออกไปได้ นะครับ คือหมายความว่าคุณรวยได้กับมัน นะครับ ใช้มันให้เป็นประโยชน์ใน ระยะการลงทุนนะ ผมขอไม่เจาะรายละเอียดมากนะครับ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ เหรียญที่มีโปรเจกต์เนี่ย บางตัวก็ช้าการตลาดไม่ดี นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่า มันก็จะสามารถเพิ่มความมั่งคั่งในระยะยาวให้กับคุณเหมือนกัน นะครับ พอเวลาตอนนี้เหรียญมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นอย่าง Shinja SHIBNOBI เนี่ย มันไม่ขึ้นนี่นะครับ แต่พอมันขึ้นสิ คุณมีหลายกระเป๋าอะ โหจะดีมากๆเลย นะครับ แม้แต่ตอนนี้ก็ดีนะครับ แล้วเหรียญบางเหรียญนะครับ มี backup เป็นเบื้องหลังที่ดีนะครับ คุณพอรู้ว่า backup เป็นใคร อยู่ดีวันดีคืนดีคุณอาจจะฟลุกก็ได้ อ่ะ เราขอจบเคล็ดลับตรงนี้ไว้นะครับ ว่าเหรียญต้นน้ำหลักๆเนี่ยที่ควรจะลงทุน นะครับ ในช่วงปี 2 ปีนี้มันก็จะมี 3 เหรียญประเภทแบบนี้ คือการตลาดดีนะครับ หรือโปรเจกต์ดี หรืออาจจะเป็นเหรียญที่ มี backup ที่ดี นะครับ ผมเอาไว้เจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับว่าเป็นตัวเหรียญไหนบ้าง แต่ให้ concept คร่าวๆว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุน ดังนั้นเมื่อคุณคัดมาแล้วนะครับว่า เหรียญไหนดีเหรียญไหนนะครับเป็นเหรียญแห่งอนาคตจริงๆนะครับอนาคตของคุณที่คุณจะลงทุนกับมันแล้วคุณใช้ประโยชน์กับมันได้มากที่สุด นะครับฉะนั้นผมจะไม่จิ้มนะเหรียญต้นน้ำนี้ดีนี้ดีนะครับใส่ไป10 ดอลลาร์ผมไม่จิ้มแบบนั้น นะครับแต่ผมจะลงทุนกับมันในระยะยาว นะครับฉะนั้นการลงทุนน่ะโดยทั่วไปเราก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันมีทั้งไม้สั้นไม้ยาวนะครับโฮไว้นานใช่ไหม แต่เรื่องของเคล็ดลับของกระดานเนี่ย มันมีแบบให้คุณลงทุนด้วย นะครับหมายความว่า กระดานแต่ละกระดานนะครับจะมีเสน่ห์ของมัน เพราะเหรียญต้นน้ำอ่ะถ้าเกิดบรรจุเข้าไปใหม่ๆเนี่ยในกระดานนะครับในแต่ละกระดานราคาจะไม่เท่ากัน นะครับ หน่วย ที่วัดนะครับเขาจะวัดไม่เท่ากันอย่างกระดานที่มีปัญหามากที่สุดคือ Hotbit นะครับ จะมีปัญหามากเลยคือราคาขยับช้า Market Cap ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เพราะว่า สภาพคล่องมันไม่ดีนะครับแล้วเหรียญต้นน้ำมันไม่เข้ามาเยอะ นะครับ ดังนั้นกระดาน Hotbit เนี่ยจะเป็นกระดานแรกๆนะครับเป็นกระดานแบบ ประตูสู่ความมั่งคั่งเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเจ้ามือจะเข้ามาเล่นเนี่ย เขาจะเล่นแบบแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ทำกำไร ในระยะแรกถ้าเกิดจะเล่นใน Hotbit นะครับก็คือจะศึกษาว่าตัวไหนเนี่ย จะเข้า Hotbit แล้วเขาจะไปซื้อใน Trust Wallet หรือ MetaMask ก่อน แล้วก็พอเวลา list ในกระดานเขาก็จะเอาโถมมาใน Hotbit นะครับเราก็จะทำกำไรกันในระยะสั้น นั้นเป็นอย่างนั้นนะครับพอเขารู้อยู่แล้วว่าพอหลังจากเข้า Hotbit สักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ราคาก็จะร่วง นั่นเอง นะครับ และ Hotbit นะครับเป็นประตูอันหนึ่งนะครับที่โฮไว้ระยะยาวก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ย กระดานเนี้ยจะช้าที่สุด ในการเดินเครื่องหรือเดินรอบ กระดานอย่าง L Bank นะครับถ้าเกิดยังไม่เข้าไอเหรียญต้นน้ำยังไม่เข้าถึง Gate.io นะกระดาน L Bank นะครับ จะเป็นกระดานที่ค่อนข้างเร็วระดับกลาง นะครับแต่ก็จะมีดอกให้ก็ดีตรงนี้นะเร็วระดับกลางนะครับ คือแบบว่า การขยับราคาเนี่ยระดับกลาง นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ผมเลือกในกระดาน L Bank เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโฮเหมือนกัน นะครับเป็นโฮแบบเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุด นะครับเพราะผมจะรู้แล้วว่า กระดานข้างหน้าเนี่ยที่มันเร็วกว่า L Bank เนี่ย มันคือกระดานไหน นะครับดังนั้น ผมจะนิ่งไว้เลยนะครับส่วน Hotbit เนี่ยจะแบ่งไว้2อย่างนะครับคือลงทุนเร็วนะครับแล้วก็เอาผลกำไรออกแล้วก็รอ Hotbit มันย่อเราค่อยเข้าไปลงทุน สังเกตตรงนี้นะ L Bank เนี่ยนะครับจะโฮก้อนใหญ่ นะ คือใส่ไปเลยก้อนใหญ่ นะครับ Bitmart ก็ใช่นะครับแต่ Bitmart ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่ากระดานเหรียญ มันเข้าช้าบางทีมันเข้าช้ากว่า L Bank กันนะครับแล้วก็ Bitmart เนี่ยก็KYC ยากนะอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดอย่างเหรียญ Shinja เขาจะมี reflection ได้ดีนะครับดีที่สุดละ นะครับคนก็จะเข้าไปโฮกัน นะแต่ผมจะไม่ค่อยเล่นโฮเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นเหรียญอื่นนะ ถือว่าเป็นกระดานกลางๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยพักเงินไว้ที่นั่นเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยพักเงินไว้ที่นั่นเท่าไหร่จะไปเล่น L Bank มากกว่าถ้าเกิดจะเล่นยาวนะ ยาวจริงๆนะครับจะเล่น L Bank หรือจะเข้าไป Hotbit ก็ได้จะเข้าไปซื้อเพิ่มใน Hotbit ก็ได้นะครับเพราะมันช้าที่สุดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย Hotbit ผมจะเล่นตอนมันต้นน้ำมากจริงๆเท่านั้นเองจะเน้นส่วนนั้นแต่ L Bank เนี่ยจะเน้นยาวนะครับกินดอกได้ด้วย แล้วมีกระดานสุดท้ายคือ แบบซิ่งเลยนะครับคือกระดาน XT.com มีหลายคนนะเข้ามาคอมเมนต์นะปล่อยลิ้นไก่เลยนะครับว่า กระดานเนี้ย ค่าเทรดค่าแก๊สค่าธรรมเนียมโคตรแพงเลยแต่ข้อดีของมันคือราคามันวิ่งเร็ว ผมให้ดูอย่าง SHIBDOGE เลยนะครับขณะนี้ที่ผมทำคลิปอยู่ XT.com ราคาไปถึง 2,000 กว่าแล้วที่ 0.16 ตัว นะครับหรือ 15 ตัวนะครับอันนี้ผมไม่วัด 1M นะครับ อ่ะมันไปเร็วกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ราคาพุ่งเร็วกว่า อ่ะอย่าง Shinja นะผมก็เคยนะครับแบบว่าตอนที่ เทรดกันอยู่นะครับ XT.com เนี่ยวิ่งไปเร็วมาก นะครับ จากประมาณ ใน Hotbit เนี่ยเหลือประมาณแค่ 8,000 9,000 นะครับพี่แกวิ่งไปถึง 1,800 นะครับ 1,900 หรือ 2,000 เลย นะครับ แล้วกระดาน L Bank นะครับ ก็ถือว่าวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วกว่า Hotbit แต่สู้ XT.com ไม่ได้นะครับ ตอนที่ XT.com วิ่งไป 1,800 1,900 เนี่ย L Bank ยังอยู่ที่พันต้นๆนะครับ หรือ 9,000 จะเข้าพัน ซึ่งเร็วกว่า Hotbit แต่ไม่เร็วเท่ากับ XT.com ขณะนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ กระดานอย่าง Hotbit เนี่ย ใน SHIBDOGE เนี่ยยังอยู่แค่ 8,000 9,000 เองมั้งนะครับ ประมาณ 8,000 7,000 นะครับ ในตอนนั้น XT.com วิ่งไปถึง 3,000 แล้วนะครับ 3,000 อีกหน่วยแล้วนะครับ ถ้าเกิดวัดในปริมาณที่เท่ากันนะ โหเงินเนี่ยบวกเยอะมากๆเลย กระดาน XT เนี่ยเหมาะเล่นสั้นนะ ถึงแม้ว่า ค่าธรรมเนียมมันแพงนะครับ แต่ผมจะเล่นไว้เล่นสั้นนะครับ คือแบบสมมุติว่าสักแสนน่ะล่อนไปสัก 3-4 หมื่นนะครับ ได้เงินกลับมาเยอะ เราค่อยขายทิ้งนะครับ XT ผมจะไม่ค่อยเล่นยาวเท่าไหร่นะครับ ผมจะไปเล่น L Bank นะครับ ที่เล่นยาว ฉะนั้นพอ XT ขึ้นเราก็จะเห็นทันทีว่า L Bank ขึ้นตาม เห็นไหมกระดาน XT.com อ่ะ ไอ SHIBDOGE น่ะขึ้นไปถึง 3,000 กว่าแล้ว L Bank ยังอยู่ที่แค่พันต้นๆนะ เกือบ 2,000 นะครับ แล้วต่อมาคือ Hotbit ยังไม่ขยับเลย ดังนั้นเคล็ดลับในการเล่นเหรียญต้นน้ำต้องเล่นหลายหลายกระเป๋านะครับ สมัยผมเล่น Luna Classic ผมก็เล่นหลายกระเป๋าเหมือนกัน ตอนที่มันมีศูนย์สัก4ตัว5ตัวเนี่ย ผมเล่นหลายกระเป๋าเลยนะครับ เพื่อจะดูแนวโน้มนะครับ ว่าอันไหนควรเล่นสั้น อันไหนควรเล่นยาว ถูกไหมนะครับ ดังนั้นลองไปพิจารณาใหม่นะครับ ว่ากระดาน XT.com ค่าธรรมเนียมมันแพงแต่มันมีข้อดีนะครับ เรื่องของการอัปเดต volume อะไรต่างๆ มันชัดเจนนะครับ ดังนั้นผมจะเล่นสั้นในนั้นนะครับ ก็อะไรที่มันแพงมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ดีกว่านะครับ มี volume มี Market Cap ที่ดีกว่าเยอะ บางทีดีไม่ดีอ่ะ เจ้ามือกระดานเขาเล่นเองด้วยนะครับแล้วเขามีการเอาค่าธรรมเนียมคุณเป็นค่าตรงนะครับ ค่าให้พนักงานอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็มีจุดดีนะครับ มากๆเหมือนกัน เอาแหละข้อมูลนะมีประมาณนี้แหละนะครับ เรามาแนะนำกระดานแต่ละกระดานด้วยกันว่าแต่ละกระดานเนี่ยมันมีเคล็ดลับในการเล่นยังไงนะครับ ก็ต้องแบ่งไว้เป็น3ส่วนนะครับ หรือ4ส่วนผมบางทีผมแบ่งสัก5กระเป๋าเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะยกตัวอย่างให้3กระดานเนี่ยเพื่อง่ายต่อการเข้าใจนะครับ และเป็นเหรียญที่ก่อนจะเข้าเกตนะครับกับ OKX เนี่ย คุณจะลงทุนลงทุนแบบไหนยังไงนะครับก็บอกไปแล้วนะครับดังนั้นใครบอกว่าค่าธรรมเนียมแพงเนี่ยปล่อยลิ้นไก่เลยนะครับบอกค่าธรรมเนียมแพงเดี๋ยวเมาก็ไปติดดอยหรอกนะครับก็ลองดูจากคลิปนี้เอาละกันนะ ก็แล้วแต่นะว่าใครไม่ชอบ XT.com ไม่ชอบ L Bank ไม่ชอบ Hotbit ลองเปิดใจดูว่า ถ้าคุณมีความรู้ความเข้าใจในเหรียญต้นน้ำจริงๆอ่ะ คุณต้องศึกษามันนะครับคุณไม่ศึกษามันคุณก็ปล่อยลิ้นไก่ของตัวเองออกมานะว่าไอ้นี่ไม่ดีไอ้นู่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีเพราะผมใช้แค่ด้านเดียว ผมไม่ได้ศึกษามันจริงๆนะครับงั้นลองกลับไปศึกษาใหม่นะครับแล้วก็ดูใหม่ว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงบ้างอย่าปล่อยลิ้นไก่เยอะนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอฝากทุกท่านที่จะกดติดตามด้วยกันนะครับและเราก็หวังว่า Cryptocurrency นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและสำหรับวันนี้นะครับเรามี กลุ่มนะครับชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม XT.com ด้วยแล้วเรามีกลุ่มกระดานต่างๆด้วยนะครับก็จะมี L Bank นะรู้สึกจะมีแล้วก็ XT.com แล้วก็ กลุ่มกระดานของ Bitmart ด้วยนะครับเราก็ได้ทำเอาไว้ ก็ลองเข้าไปนะครับศึกษาข้อมูลเอาดูได้นะครับแต่วันนี้ เราก็มีสปอนเซอร์นะครับก็คือกระดาน L Bank นะครับของเราเราก็ XT.com นะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ลองเข้าไปดูเข้าไปศึกษาได้นะโอเคข้อมูลมีประมาณนี้แหละและใครอยากที่จะ ศึกษาเพิ่มเติม ก็แนะนำนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cryptocurrency Community นะครับ โดยเฉพาะ เหรียญอย่าง SHIBDOGE นะครับ Volt อะไรพวกนี้จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอยหนึ่งมูลสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับพอดีว่าทาง XT.com ก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนปี 2022 นะครับจบการแจกก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 นะครับก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับก็ ไปติดตามด้วยกัน